ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับดิฉันพลอยพลอยพัชชานะคะ อืม ห่างหายไปหลายวันเลยทีเดียวนะ ก็ยังคงคิดถึงทุกๆคนอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ที่เข้ามาก็ไม่ได้มีอะไรมาก ดิฉันเพียงแต่เอ่ออยากจะมาบอกกิจกรรมดีๆดีๆนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะสำหรับสาวๆทุกคนที่อยากมีผิวขาวนะคะ ใสทั่วเรือนร่างนะ พูดง่ายๆคือตั้งแต่ใบหน้าเนี่ย ยันจรดเท้าเลยนะคะ เข้ามาทางนี้เลย เข้ามาดูค่ะ เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะอ่าขอประชาสัมพันธ์เลยละกันนะ ว่าตอนนี้นะคะ The Belly เปิดแจกสินค้าตัวอย่างทดลองใช้ ขนาด tester นะคะก็คือ ห้า กรัม แจกฟรีค่ะ ให้กับทุกๆท่านที่ให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ The Belly นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าใครที่แบบสนใจหรืออยากจะขาวสวยใสนะคะ สไตล์เกาหลีหรือว่าอยากจะมีผิวขาวใสออร่ายิ่งกว่าเดิมขาวอยู่แล้ว หรือว่าดำ ดำแต่กำเนิด ดำกรรมพันธุ์เหมือนพลอยเนี่ย ก็ The Belly เนี่ย เปลี่ยนคุณได้ รับประกันค่ะ เรามี product ดีๆนะคะ ให้คุณเลือกสรรหลายรายการ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเข้าเลย Facebook Fanpage The Belly House นะคะ เข้าไปดู เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ กติกานะคะมาพูดถึงกติกาก็ง่ายๆ เพียงนะคะเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์แฟนเพจนะคะ แล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนสนิทอีกสามคน แค่นี้ ก็ส่งรายการที่อยากจะทดลองใช้เข้ามาให้ทางทีมงาน The Belly ได้เลยนะคะกติกามีเพียงเท่านี้ ท่านก็ได้ลองกันไปง่ายๆเลยนะ เออ แล้วก็วันนี้นะคะพลอยมีชาร์ตจาก The Belly House มาให้ดูกันนิดนึงนะคะ จะได้รู้บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า The Belly House เนี่ยคืออะไร จำหน่ายผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่า The Belly เนี่ยชื่อแบรนด์จริงๆแล้วคือ The Belly by พลอยพัชชานะคะ by พลอยพัชชานี่ก็เพราะว่าพลอยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์นี้ แล้วก็รวมถึงเป็นหุ้นส่วนในการเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะนะอ่ะเรามาต่อกันตรงนี้เลยดีกว่า The Belly House บ้านแห่งความสวยที่พร้อมเนรมิตทุกความขาวใสให้กับคุณนะคะ product ของเราด้านล่างบ้านนี้เลยนะคะ อนาคตบ้านหลังนี้จะเปิดนะคะ เปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับทุกๆคน แต่ตอนนี้ The Berry จะจัดจำหน่ายเฉพาะทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ เป็นธุรกิจออนไลน์ ไปก่อนช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ยังไม่เปิดรับตัวแทนจำหน่ายใดทั้งสิ้นนะคะ ขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้ไว้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่ที่เดียว แล้วก็ อันนี้จะเป็นรีวิวจาก ลูกค้า The Berry ทุกท่านนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่ง ที่เราคัดมาให้ ทุกๆท่านได้ดูนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านนี้เลย จะเห็นว่า มีคำว่า before อ่า ที่เห็นตัวดำๆอยู่เนี่ยไม่ใช่ใครนะคะ พลอย หรือพลอยพัชชาเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ดำแต่กำเนิด ดำมาก ดำจริงๆ คือถึงแม้ว่าเราจะศัลยกรรมมาบ้างแล้ว ทำจมูกมาหนึ่งอย่างตอนนั้น ถึงแม้ว่าจะทำมาแล้ว แต่คือผิวยังดำคล้ำ แต่งอะไรก็ไม่สวย ไม่ดูดี เอาเป็นว่าใครอยากจะดูดี ดูสวย ดูใส ดูสาวขึ้นนะคะ เหมือนกับพลอยนะ ก็ เข้าไปที่นี่เลย The Berry House นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะเบอรี่เฮาส์ นะคะ อยากขาวอยากดูดีไม่ใช่เรื่องยากให้เราเนรมิตให้คุณสิคะ